ลิฟต์
<laughs> แน่นอนอยู่แล้ว รับคำท้า รับคำท้า โอ้แต่หน้า
แอดเบลหนาวไหม
เราอยากได้ไอ้ขวาสุดอะ
เอาจริงดิ
<laughs> รับคำท้า
ไม่หนาว เราจะรอดไหม
<laughs> ใครชั้น10เองเหรอโหตานี้ดีชั้น10ก็ได้เล่นแหละ ชั้นที่ง่ายที่สุด
แอดเบลเป็นห่วงนะครับ
เป็นห่วงตัวเองตลกแหละ ใช่ไหม ฟังดูตลกบอกไม่ถูก
ทำอัพง่ายจะตายเอาตามตรง
เดินกวนมันเดินกวนนะดิ
จะทำไมละ
จริงเหรอทำอัพง่ายเหรอ จริงๆก็ง่ายจริงนั่นแหละแต่ว่าแบบ ต้องหลบดีๆหลบไม่ดีมัน เสียงมันก็อยู่แถวนี้
สิริไม่อ่านอะลุง
ป่าปกติมาถ้ามาถึงเนี่ยแล้วปกติลุงจะเหลือแบบ1คน2คนเงี้ยอันนี้มันเจอเร็วไงมันเจอชั้น10 11เอง
แอดเบลเดียวไปก่อนนะคะ
บอกฝันดีลุงหรือยังหรือต้องให้ลุงบอกฝันดีก่อนไปนอนไหมหรือต้องให้ลุงกล่อมนอนไหมเอน้องเบลไปนอนนะคะมีไหม กลัวเหรอ คนที่ยืนอยู่ตรงนี้คือกลัวกันใช่ไหมไม่ซ่อมกันเลย มีมาตัวหนึ่ง
แอดเบลไม่ฝันนะ
จริงเราแค่หลบตัวนาฬิกาตัวเดียวพอละ เดินกลับมาเหรอ
แอดเบลนอนหลับฝันดีนะคะ
หลับฝันดีนะครับเบล เบล นะ มันเห็นลุงเหรอทำไมมันเดินตามลุง
เพื่อนที่เราแอบชอบเราทำไงดี
สมหน้าขอให้ไม่สมหวัง โอ้โหมุมนี้ไม่ค่อยดีเลยแต่เราจะเห็นหลอดมันก่อน โอ้โห สะอย่างซิ่ง
เอ้าลุง
ลุง โอ้โหไปละสองว่ะ ครั้งก่อนลุงทำได้12เครื่องอะ แต่ลุงใช้แว่นขยายนะ ลุงน่าแว่นขยายมาว่าไม่น่าเอาไม่น่าเว้น
ลุงบิดเก่งอะ
มาเลยอะ ลุงบิดเก่งจริงเหรอลุงไม่เคยบิดใครเลย ดูยากเหลือเกินติดรั้ว ไอ้เครื่องตรงกลางอ่ะจะทำยังไงไอ้เครื่องริมอ่ะไม่ยากหรอก ผ่านจริงเหรอแบบ ลุงจะเก่งขนาดที่จะผ่านด้วยแบบเหลือ2คนจริงเหรอมัน4 3 2เหลือ2คนแล้วอ่ะ2คน15เครื่อง
โอ้ยโดนนาฬิกาตุยแล้ว ไม่เชื่อ โดนนาฬิกาอ่ะ
นั่นดิโดนนาฬิกานี่แหละอุปสรรคเจออะไรวะพุ่ง
ใครมันเลือก
<laughs> ก็เลือกกันทุกคนไม่ใช่เหรอ
ตื่นเต้น
โอ้โหอยู่ไกลมาก ไกลมากไกลมาก ลุงจะเปลี่ยนฝั่งไปฝั่งนู้นอะเพราะฝั่งนู้นมันไม่มีผี มันมีวะ
ไปยักษ์ค่ะ
ยาตะมายาตะมา ปายาตะมา บายเหรอปินอย่าเพิ่งนี่ลุ้นกับลุงก่อนดิปิน โอ้ไอเครื่องข้างไอเครื่องตรงกลางนี่ไม่มีใครซ่อมไอเครื่องข้างนี่เสร็จหมดละ มาปะ ไม่มา
เครื่องก็เยอะแยะ
ก็มันเยอะแยะมันซ่อมไปครึ่งแล้วไง ต้องหลบผีอีกอะ เครื่องนี้กันเครื่องนี้กันเครื่องนี้ได้เครื่องนี้ได้ โอ้มุมไม่ค่อยดีเลยว่ะ
ลุงเข้าใจหรือยัง
ยังไม่เข้าใจเลย
ทุกคนตายเร็วกันจังคะ
นี่แหละปัญหา วิ่งกลับไป ไป หงุดหงิดนะเนี่ยแบบ จะเดินไปซ่อมแล้วก็เจอ
ลุงตายเร็วจัง
ลุงยังไม่ตาย
แอบอยากกระโดดเข้าไปช่วยปั่น
นั่นสิ เราตายด่านแรกๆอ่ะเรามาช่วยลุงไม่ทันนะดิ จะปั่นเครื่องเนี้ย
ผ่านนาฬิกาได้อะไร
ได้ stamina 50ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เดี๋ยวผ่านให้ดูเลยจะได้รู้ว่าได้ stamina 50จริงหรือเปล่า มาเหรอเสียงใกล้มากเลย
ไม่เชื่อ ได้50จริง
แต่ที่จูกมันให้ที่จูกกูเยอะอยู่ เสร็จก่อนมาเนี่ยเสร็จก่อนมาเนี่ยมึงงั้นเจอก่อน เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ขอให้ตุย
เครื่องนี้ก่อนเครื่องนี้ก่อน เดี๋ยวมันเดินมาปะ มาวะมาวะ
ตรงกลาง
เหลือข้างสองเครื่องอ่ะลุงจะซ่อมเสร็จแล้ว ใครโดนไล่วะ น่ากลัว
ลุงกับป้าไปดูหมอลำกันไหม
หมอที่ไหนลำ เจออีกแล้ว
จะไปนอนแล้วฝันไม่ดีนะคะทุกคน
เดี๋ยวนี้อยู่ตื่นเต้นก่อน ช่วยกันให้กำลังใจลุงก่อนลุงต้องการกำลังใจในการผ่าน
ถ้าจะเล่นด้วยทำไงลุง
จะเล่นด้วยต้อง
ที่บ้านหนู
พรุ่งนี้อะดิ วันนี้มัน
มาดูไหมเดี๋ยวไปรับ สู้ชีสู้ชี
ไปทางไหนไปทางไหน มาทางนี้ปะ ไปทางไหนไปทางไหนเลือกหน่อย ไปยังแล้ว เครื่องนี้แหละเครื่องที่
กลางยากอ่ะ
กลางยากจริง
หนูอยู่หน้าบ้านลุงและเปิดประตูให้หน่อย
<laughs> บ้านลุงไม่มีประตูอะเด บ้านลุงเป็นลิฟต์
ชาไทยใกล้ฉัน
ยาตะมา18 19อีก5เครื่องทนกันหน่อยทุกคนใกล้แล้ว เหลือตรงกลางกับข้างหลังประมาณ3เครื่องแต่ตรงกลาง
เปิดหน้าต่างให้หน่อย เปิดลิฟต์ให้หน่อย
มาหมดเลยเนี่ยมาหมดเลย2ตัว
อยากได้กูบี แอปป้าเหนียงแห่งชีสเน่าเขาว่าง่ายนะ
กู เหรอ ทำไงดีโดนไว้วิ่งไล่
ปล่อย อยากแบกคน
ต้อง save stamina กันเดี๋ยว reset stamina แป๊บนึง เครื่องมันเดินวนเครื่องตรงนั้นยาวเลยอะ
ปล่อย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 
ยังไม่ปล่อยต้อง
ตัวป้ากดพลาดบ่อยอะ ได้ครบหมดละเบื่อ
อ๋อได้ครบทุกตัวแล้วเหรอตัวใหม่ก็ได้แล้วเหรอตัวพวกที่มาจากอีเวนต์อะไรพวกนี้ก็ได้แล้วเหรอ เก่งจังเลย
แต่ไม่มีบาสชี่นะลุง
บาชี่คือตัวอะไร กวางเหรอ
ลุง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 ลากข้างยาว
เสียงมันอยู่เนี่ยซ้ายมือเนี่ยแต่ว่า
เมื่อไหร่อีเวนต์อีสเตอร์จะมา
อีสเตอร์อีกแล้วเหรอ อีสเตอร์ได้ตัวอะไรนะ เสียงมันอยู่ซ้ายมือตลอดเวลา
ตะกร้านะลุงตัวนั้น จริงๆมันอยู่กลาง
โอเคมันอยู่กลางซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ เหมือนมีคนโดนไงไม่รู้
ทำไมลุงไม่นอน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 
เฮ้ยลุงซ่อมว่ะเอาเรื่องว่ะ
อยากได้จนร้องไห้ละลุง
โอ้ยโทษโทษอันนี้โทษเลยโอ้โหห้องกลางนี่ยากจริง อีก2เครื่องอยู่ตรงกลางและอีกเครื่องหนึ่งมันอยู่ตรงไหน เล่นด้วยได้ไหมคะ
คริสต์มาสอยากให้มา
2เครื่องอยู่นี่แต่ยาต้ามา เรายาต้าไปก่อนนะ ยาต้ามากุ้งมาป้ายาวกุ้งมานะ โอ้โห3ตัวมันเดินแบบ ไปเดินริมริมมั่งได้ไหม
อยากได้บาสชี่มากเลยลุง
บาชี่บาสเกตชี่
พรุ่งนี้โบรฉีดยา
ฉีดยาอะไรยาเขียว ฉีดแล้วเป็นยอดมนุษย์หรือเปล่า
ไม่ตุยแต่ฉันตุยเองเศร้า
โหแล้วต้องวิ่งไปขึ้นลิฟต์อีกอะ ถ้าวิ่งผิดทางเนี่ยซวยจัดเลยนะแบบ
ยาแก้บ้า
แค่บ้า มีด้วยเหรอ มีขายป่ะอยากได้สักเม็ดอะเอามาให้ป้า มันอยู่ขวานะมันอยู่ขวา เครื่องท้ายแล้วป่ะ ซ่อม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  อยู่ขวานะอยู่ขวา นาฬิกาอยู่ขวาตัวอื่นไม่รู้4 5ครบแล้ว2เครื่อง ฮะมีแววมีแววไหมมีแววผ่านไหม
ลุงลุง
ต่อไปพร้อมกันเราไปพร้อมกันเราไปพร้อมกัน <laughs> โอ้โห อ้อมไกลเลยเหรอ แย่แล้วว่ะ
ถ้าผ่านลุงร้องเพลงหน่อยอีก
เพลงอะไรเดีย ฮะ โอ้ง่ายๆอ่ะ เล่นครั้งแรกก็ผ่านเกมง่ายๆใครก็เล่นผ่าน
เย้
เกมง่ายๆใครก็เล่นผ่านโอ้โหเสียชีวิตไหมทุกคนมีชีวิตครบ3หมดเลยอ่ะใครก็มี3 ชีวิตเห็นไหม
เพลงอะไรก็ได้ลุง